ำได้เลยจำได้เลย <laughs> ใช่อันนี้คือ first impression ใช่แล้วหลังจากนั้นก็ได้เต้นด้วยกันตอนเกินต้านแล้วก็รู้สึกว่าเออพี่บัวก็น่ารักอะไรอย่างงี้ใช่
ส่วนนี่รีวิวพี่อะตอมก็คือ ครั้งแรกเจอกันก็รู้สึกว่าเออดู friendly ดูแบบดูเป็นแบบ คือเห็นแล้วรู้ว่าน่าจะเป็น influ นึกออกปะ
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้คุยกันแล้วก็
อ่า
ก็เจอขนาดแล้วก็ไม่ไม่เจอเลยจนมากอง แล้วพอมากองก็ได้มาคุยกันเยอะขึ้นแล้วคือไม่รู้ว่าไอ้ท่าไหนหรือว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอยู่ดีๆก็สนิทกันแบบว่า คืออย่างกับบัวมันยังจะมีแบบเออวัน read through นั่งข้างกันแบบต้องนั่งข้างกันอ่านบทด้วยกันก็เลยเออเริ่มสนิทจากวันนั้นใช่ปะแต่กับพี่อะตอมคือ ไม่รู้อยู่ดีก็สนิทอยู่ดีก็แบบว่า ได้แบ่งขนมกินตลอด
อืมอืม
อืม อ่ะใครต่อ พาวา
พี่อะตอมใช่ไหม
ใช่
คือว่าจริงๆฉันเคยเห็น YouTube ของพี่อะตอมแล้วครั้งหนึ่งเพราะว่า ตอนนั้นอ่ะก็คือดูคลิปรีวิวร้านอาหารญี่ปุ่นเพราะว่า <laughs> คืออยากกินแล้วก็แบบหาร้านอาหารญี่ปุ่นนู่นนี่ใช่ไหมแล้วก็ไปเจอร้านนึงแล้วมันเป็นคลิปที่พี่อะตอมเป็นคนรีวิวเสร็จปั๊บก็แบบอ๋อนู่นนนี่แล้วก็คือจำหน้าพี่อะตอมได้เสร็จปั๊บพอมาแข่งก็เลยแบบเอ๊ะนี่มันพี่ที่รีวิวร้านอาหารญี่ปุ่นนี่นะอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบไปถามพี่อะตอมว่าแบบว่าอุ๊ยพี่ใช่คนที่รีวิวร้านอาหารหรือเปล่าคะอะไรอย่างงี้ เออ ก็เป็น first impression <laughs> ใช่แต่จำได้ว่าพี่อะตอมจะนั่งข้างหลังตลอดแล้วแบบเงียบๆ ช่วงแรกๆอะเขาจะเงียบๆอืม
นี่แต่นี่คิดว่าที่นี่สนิทกับพี่อะตอมได้เพราะว่ากินไม่เหมือนกันอย่างเช่นแบบนี่ชอบกินไข่แดงพี่อะตอมกินไข่ขาวนี่กินหน้าเค้กพี่อะตอมกินแป้งเค้กนึกออกปะ
อ๋อ
มันเลยแบ่งของกินกันได้
อ๋อ
อืมอืม นี่จะรีวิวพี่ตอม คือตอนแรกเราอะ ด้วยความที่เราชื่อเหมือนกัน ชื่ออะตอมกับอะตอม แล้วทุกคนน่ะคือทุกคนบางคนจะยังไม่รู้ว่าก่อนที่จะมาเป็นชื่อเดวี่อะเพราะว่าชื่ออะตอมมาก่อน
อ่า
อืม
ชื่ออะตอมเหมือนกันแล้วทีเนี้ยเป็นอะตอมศูนย์ห้าเลขไงอะตอมศูนย์ห้ากับอะตอม
อ่ะใช่ใช่ใช่
อะไรสักอย่างกับของพี่อะตอมอะ จำได้ว่าของพี่ตอมเลขอะไร
อืม
อืม
เออแล้วทีเนี้ยแล้วตอนนั้นอะอืมอยู่ดีก็มีฉายาเรียกว่าอะตอมแซบ อันเนี้ยเป็นอะตอมแซบแต่ส่วนพี่อะตอมเป็นอะตอมอะไรนะ จำไม่ได้อ่ะ
อะตอมญี่ปุ่น
อะตอมอะไรสักอย่างอ่ะ
เออ
นั่นแหละแล้วมันก็เลยแบบว่าเออทุกคนก็จะจำเป็นแบบอะตอมอะตอมแซบกับอะตอมอะอะตอมเนยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนที่เจอพี่ตอมครั้งแรกอ่ะคือรู้สึกว่ามองเลยว่าแบบเออคนนี้แบบน่ารักมากอะไรอย่างงี้ แต่ว่าพอหลังจากนั้นอ่ะพอเจอวันถัดๆไปอ่ะก็รู้สึกว่า พี่ตอมอ่ะ เหมือนหายไปเลย เหมือนด้วยความที่พี่ตอมอ่ะอาจจะอยู่เงียบๆด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนอยู่ดีก็หายล่องหนไป
อ๋อ
ด้วยความที่คนมาเยอะไงหกสิบคนอ่ะ เออก็เลยเลยไม่ค่อยได้คุยกันแล้วพี่อะตอมก็จะมีแก๊งของเขาที่เป็นแบบสามคนที่มีพี่เบบี้พี่อะไรนะพี่นาวแล้วพี่อะตอมอยู่สามคนไงตอนนั้นน่ะอืมเขาก็จะแบบไปพร้อมกันหายพร้อมกันอะไรอย่างงี้ส่วนเราก็แบบไม่ค่อยได้คุยแต่พอได้มาคุยจริงๆอ่ะก็คือตอนที่แข่งคอสมอส
ใช่
week แรก เพราะว่าอยู่ทีมเดียวกันแบบช่วยกันคิดท่าอะไรเงี้ย
อืม
เออนั่นแหละ แต่ว่าก็เจอพี่อะตอมตอนแรกก็น่ารักแหละคือไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดแต่ว่า ถ้า first impression แบบหมอเนี่ยก็น่ารักก็แบบเป็นเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเวลาทำงานก็ทำงานแต่ว่าเวลาเล่นก็เล่นอะไรอย่างงี้เป็นคนจริง อืมใช่
แต่ว่าจริงๆมันจะมีสิ่งหนึ่งที่หนูช็อกกับพี่อะตอมมากคือคือตอนแข่งอ่ะเขาเงียบมากรู้สึกว่าพี่อะตอมเป็นคนเงียบมาก แล้วพอขึ้นเวทีด้วยกันครั้งแรกอ่ะคือแบบ <laughs> ช็อกเลยคือแบบเขากลายเป็นคนที่แบบสดใสนั่นนี่ เอออาจจะเพราะว่าเราแบบไม่ไม่ค่อยเห็นพี่อะตอมด้วยในรายการเพราะว่าแบบเออที่บอกว่าเขาเขาอยู่กับแก๊งเขาอ่ะ ใช่
ใช่
เขาเออเขามีมีหลายมุมอ่ะมีหลายมุม
เขารอบเขารอบมากับเพื่อนสามคนไงอืมตอนนั้นน่ะเข้ามาพร้อมกันก็เลยแบบเอออยู่อยู่ด้วยกันกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ อืมแต่ว่าตอนตอนช่วงแข่งอะไม่ได้ไม่ได้คุยกับพี่ตอมเลยแบบไม่ไม่ได้คุยเลยเท่าไหร่ อืมส่วนมากส่วนมากที่จะแบบคุยแล้วก็เนี่ยอยู่ด้วยนะก็จะเป็นแบบ ก็คงเป็นเออเป็นปิ่นอะไรเงี้ยที่แบบคุยด้วยประจำบ่อยๆอืม ใช่ส่วนนุ่นอะไรเงี้ยก็เพิ่งมาสนิทจริงๆนะตอน ตอนมาเป็นคอร์สมอสอะไรอย่างงี้ อืม อะไรประมาณนั้น นั่นแหละทุกคน
จริงจริงๆตอนแข่งเหมือนจะไม่ได้มีแบบว่าสนิทกันจริงจังอะมันมันสลับกันไปเรื่อยๆเนาะ
เออใช่เพราะว่า
อืมใช่
มันวนกลุ่มไปเรื่อยๆอ่ะมันก็เลยแบบไม่ได้แบบมีความสนิท